นารี พนักงานออฟฟิศวัย 42 ปีในเชียงใหม่ ทุกวันเธอไปทำงาน ดูแลครอบครัว และเมื่อถึงตอนกลางคืน เธอใฝ่ฝันที่จะได้นอนหลับลึกเพื่อเติมพลัง แต่ทุกคืนก็เป็นเหมือนเดิม นารีพลิกตัวไปมาจนถึงตีสองตีสาม หัวใจเต้นแรง ความคิดในหัววนเวียนไม่หยุด เธอลองดื่มน้ำใบเตย ตะไคร้ หรือแม้แต่ชาคาโมไมล์ตามคำแนะนำของเพื่อน แต่ผลลัพธ์ก็ยังคงเป็นคืนที่ตาค้าง ตื่นเช้ามารู้สึกเหมือนไม่ได้นอนเลย นารีถามตัวเองว่าเราทำอะไรผิดหรือทำไมสมุนไพรที่ทุกคนบอกว่าดีถึงไม่ช่วยอะไรเลย
คุณเคยรู้สึกเหมือนนารีบ้างไหม คุณเคยคิดหรือเปล่าว่าแค่ดื่มน้ำสมุนไพรหอมๆ สักแก้วก็จะทำให้นอนหลับสนิทได้ทันที แต่ความจริงคือถ้าคุณไม่เข้าใจวิธีใช้สมุนไพรอย่างถูกต้อง มันก็จะไม่แสดงผลลัพธ์ออกมาเลย วันนี้เราจะมาสำรวจความลับของสมุนไพรพื้นบ้านไทย 3 ชนิดที่หมอยาสมุนไพรยังคงใช้เพื่อช่วยให้คุณนอนหลับลึก ไม่ตื่นมากลางดึกอีกต่อ ไม่ใช่แค่การเลือกสมุนไพร แต่รวมถึงวิธีการต้มดื่ม และพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ก่อนนอนที่จะเปลี่ยนน้ำสมุนไพรของคุณให้กลายเป็นอาวุธที่ช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างแท้จริง คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงการนอนของคุณ มาเริ่มกันเลย
สมุนไพรกับการนอนหลับทำไมแค่ดื่มแล้วถึงไม่หลับ หลายคนเหมือนนารี คิดว่าสมุนไพรคือเวทมนต์ที่จะช่วยให้หลับสนิทได้ทันที คุณต้มใบเตยสักหน่อย ใส่ขิง2-3ชิ้น ต้มเดือด ดื่มก่อนนอน แล้วหวังว่าจะหลับไปเลย แต่แล้วคุณก็ยังตื่นอยู่จนถึงเที่ยงคืนตาโต สมองตื่นตัวเหมือนตอนกลางวัน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สมุนไพร แต่อยู่ที่วิธีที่เราใช้มัน สมุนไพรไม่ใช่ยานอนหลับเคมีที่ทำให้คุณหลับทันที แต่เป็นเหมือนเพื่อนที่คอยช่วยให้ร่างกายของคุณค่อยๆ เข้าสู่ภาวะพักผ่อน แต่เฉพาะเมื่อคุณสร้างเงื่อนไขที่เหมาะสมเท่านั้น ลองนึกภาพร่างกายของคุณเหมือนวงดนตรี เพื่อให้เล่นเพลงที่ไพเราะได้ ทุกเครื่องดนตรีตั้งแต่ระบบย่อยอาหาร ระบบประสาท ไปจนถึงจังหวะหัวใจต้องทำงานประสานกันอย่างลงตัว ถ้าคุณดื่มสมุนไพรแต่สมองยังคิดถึงงาน ท้องยังเต็มไปด้วยอาหาร หรือห้องนอนสว่างจ้าด้วยแสงไฟ ร่างกายของคุณก็เหมือนวงดนตรีที่เล่นผิดจังหวะ สมุนไพรจะช่วยได้ก็ต่อเมื่อคุณรู้วิธีเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมรับผลจากมัน
แล้วจะทำยังไงให้สมุนไพรช่วยให้คุณนอนหลับลึกได้จริงๆ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าไม่ใช่สมุนไพรทุกตัวจะเหมือนกัน บางตัวแค่ช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลายจิตใจ เช่น ใบเตยที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ทำให้รู้สึกสบาย แต่ถ้าจะนอนหลับลึก คุณต้องการสมุนไพรที่ออกฤทธิ์ลึกกว่านั้น ช่วยทำให้ระบบประสาทสงบลง ลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และปรับจังหวะหัวใจให้สมดุลวันนี้เราจะโฟกัสที่สมุนไพร 3 ตัวที่นิยมในประเทศไทย ได้แก่ตะไคร้ ใบเตย และดอกชบาแดง แต่ละตัวมีหน้าที่ของตัวเอง และเมื่อใช้อย่างถูกวิธี มันจะสร้างสรรค์เป็นบทเพลงที่ช่วยให้คุณหลับลึกได้ คุณเคยลองใช้สมุนไพรตัวไหนเพื่อช่วยให้นอนหลับบ้าง คุณดื่มตอนไหน และรู้สึกว่าได้ผลหรือเปล่า ลองมาแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างนะ อยากฟังเรื่องราวของคุณมากๆ
3 สมุนไพรทีมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการนอนหลับลึก ตอนนี้เราจะมาสำรวจสมุนไพร 3 ตัวที่หมอยาไทยใช้มานานหลายร้อยปี เพื่อช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและหลับลึก ได้แก่ ตะไคร้ ใบเตย และดอกชบาแดง สมุนไพรแต่ละตัวเหมือนนักดนตรีในวงดนตรีของร่างกายคุณ รับบทบาทที่แตกต่างกัน เพื่อสร้างการนอนหลับที่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องเข้าใจว่ามันทำอะไร และใช้มันยังไงให้ได้ผลสูงสุด
ตะไคร้ผู้ทำความสะอาดความเครียดให้ระบบย่อยอาหารตะไคร้หรือที่บางคนเรียกว่าสะระแหน่เป็นสมุนไพรที่คุ้นเคยในส่วนของคนไทย ด้วยกลิ่นหอมสดชื่นและรสเผ็ดเล็กน้อย ตะไคร้ไม่เพียงทำให้อาหารอร่อยขึ้น แต่ยังเป็นวีรบุรุษที่ช่วยให้ระบบย่อยอาหารของคุณผ่อนคลายก่อนนอน คุณเคยรู้สึกท้องอืด ท้องแน่นตอนกลางคืนจนนอนไม่หลับบ้างไหม นั่นแหละคือช่วงที่ตะไคร้จะได้แสดงฝีมือ ตะไคร้มีสารประกอบจากธรรมชาติที่ช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหาร ลดอาการท้องอืด และบรรเทาอาการเกร็งในกระเพาะอาหาร เมื่อระบบย่อยอาหารสะอาด ร่างกายของคุณจะเข้าสู่ภาวะพักผ่อนได้ง่ายขึ้น แต่มีสิ่งสำคัญอยู่นะ ตะไคร้ไม่ใช่สมุนไพรที่แค่โยนลงน้ำร้อนแล้วดื่มได้เลย ถ้าทำแบบนั้น คุณจะได้แค่กลิ่นหอม แต่ไม่ได้รับสารสำคัญทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวิธีเตรียมตะไคร้อย่างละเอียดในภายหลัง แต่จำไว้ว่าตะไคร้ต้องต้มช้าๆ ด้วยไฟอ่อน เพื่อปลดปล่อยประโยชน์สูงสุด
ใบเตยความสงบให้จิตใจ ถ้าตะไคร้ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ใบเตยก็คือยาสำหรับจิตใจ ด้วยกลิ่นหอมหวาน ใบเตยเหมือนเพลงกล่อมเด็กจากธรรมชาติ ช่วยทำให้ระบบประสาทสงบและลดความเครียด คุณเคยสังเกตไหมว่าคืนไหนที่จิตใจว้าวุ่น คิดถึงงานหรือเรื่องครอบครัว คืนนั้นคุณจะนอนหลับยากที่สุด ใบเตยมีสารหอมที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข เมื่อคุณสูดกลิ่นใบเตยหรือดื่มน้ำต้มจากมัน จังหวะหัวใจของคุณจะช้าลง จิตใจค่อยๆสงบ เหมือนคุณกำลังเดินเข้าไปในสวนที่เงียบสงบ แต่ใบเตยไม่ใช่เวทมนต์ที่ออกฤทธิ์ทันที ถ้าคุณดื่มน้ำใบเตยแต่ยังจ้องโทรศัพท์ หรือดูทีวีที่เสียงดัง ประสิทธิภาพของมันจะลดลงมาก เคล็ดลับคือการใช้ใบเตยในสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลาย ซึ่งเราจะมาดูวิธีกันต่อไป
ดอกชบาแดงผู้ควบคุมจังหวะร่างกาย สุดท้ายดอกชบาแดงหรือที่เรียกว่าฮิบิสคัสเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายใน3สมุนไพรนี้ ด้วยสีแดงสดและรสเปรี้ยวเล็กน้อย ดอกชบาแดงไม่เพียงเป็นเครื่องดื่มดับกระหาย แต่ยังเป็นเพื่อนที่ช่วยปรับจังหวะหัวใจและการไหลเวียนของเลือด คนที่นอนไม่หลับหลายคนรู้สึกหัวใจเต้นเร็ว หรือร่างกายร้อนในตอนกลางคืน โดยเฉพาะคนที่มีอาการร้อนใน ดอกชบาแดงมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ช่วยขยายหลอดเลือด ลดแรงกดดันในหัวใจ และสร้างความรู้สึกเย็นสบาย เมื่อจังหวะหัวใจสมดุล ร่างกายของคุณจะเข้าสู่ภาวะนอนหลับลึกได้ง่ายขึ้น แต่ระวังนะ ดอกชบาแดงต้องต้มให้ถูกวิธีเพื่อไม่ให้สูญเสียสารอาหาร การต้มนานเกินไปหรือใช้ไฟแรงเกินอาจทำให้มันเสียประโยชน์ หรือทำให้รู้สึกไม่สบายเพราะรสเปรี้ยวที่เข้มเกินไป ใน3สมุนไพรนี้ คุณเคยลองตัวไหนบ้าง คุณรู้สึกว่ามันช่วยให้ผ่อนคลายหรือเปล่า หรือเจอปัญหาอะไรตอนใช้ แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้เลย อยากรู้จริงๆ
วิธีใช้สมุนไพรให้ถูกต้อง ตอนนี้เมื่อคุณเข้าใจบทบาทของตะไคร้ ใบเตย และดอกชบาแดงแล้ว คำถามใหญ่คือ ทำยังไงให้มันกลายเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยให้คุณนอนหลับดี แค่ต้มแล้วดื่มมันไม่พอ คุณต้องทำทุกขั้นตอนให้ถูก ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ การต้ม ไปจนถึงช่วงเวลาที่ดื่ม นี่คือคำแนะนำละเอียด ทีละขั้นตอนที่คุณสามารถทำตามได้ที่บ้าน ขั้นตอนที่ 1 เลือกวัตถุดิบที่สด และมีคุณภาพตะไคร้ เลือกตะไคร้ต้นแก่ ตัวลำต้นแข็งนิดหน่อย มีสีขาวที่โคน นี่คือส่วนที่มีสารสำคัญมากที่สุด หลีกเลี่ยงตะไคร้ต้นอ่อน เพราะมีสารอาหารน้อยกว่าใบเตย เลือกใบเตยที่สด สีเขียวเข้ม ไม่เหลืองหรือเหี่ยว ใบที่สดจะมีกลิ่นหอมเข้มข้น ช่วยให้ผ่อนคลายได้ดีกว่า ดอกชบาแดง ใช้ดอกแห้งคุณภาพสูง สีแดงเข้ม ไม่มีรอยมอด คุณสามารถหาซื้อได้ที่ร้านยาสมุนไพรหรือตลาดพื้นบ้านในไทย ถ้าเป็นไปได้ ให้เลือกแบบออร์แกนิก เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสารเคมี
ขั้นตอนที่ 2 เตรียมและต้มให้ถูกวิธี วัตถุดิบที่ต้องเตรียมตะไคร้ 2 ต้น ยาวประมาณ 20-30 เซนติเมตร ล้างให้สะอาด ทุบเบาๆ เพื่อให้ปล่อยน้ำมันหอมระเหย ใบเตย 3-4 ใบ ล้างสะอาด หั่นเป็นท่อนยาวประมาณ 5 เซนติเมตร ดอกชบาแดงแห้ง 1 กำมือประมาณ 10-15 ดอก น้ำสะอาด 1.5 ลิตร วิธีต้ม ใส่วัตถุดิบทั้งหมดลงในหม้อ เติมน้ำ 1.5 ลิตร ต้มด้วยไฟกลางจนเดือด แล้วลดไฟลงให้อ่อน เคี่ยวต่ออีก 15-20 นาที อย่าให้เดือดพล่าน เพราะความร้อนสูงอาจทำลายสารสำคัญ เมื่อเคี่ยวเสร็จปิดไฟ พักให้เย็นลงเล็กน้อย แล้วกรองน้ำ คุณสามารถเก็บใส่ขวดแก้วและแช่ตู้เย็นได้ แต่ไม่ควรเก็บเกิน 2 วันเพื่อรักษาความสด ข้อควรระวัง อย่าเติมน้ำตาลหรือน้ำผึ้ง เพราะน้ำตาลอาจกระตุ้นระบบประสาท ทำให้คุณนอนหลับยากขึ้น
ขั้นตอนที่ 3 ดื่มให้ถูกเวลา ช่วงเวลาที่ดื่มคือกุญแจสำคัญที่ทำให้สมุนไพรทำงานได้ดี คุณควรดื่มน้ำสมุนไพรประมาณ 30-60 นาทีก่อนนอน ดีที่สุดคือหลังอาบน้ำอุ่น ตอนนั้นร่างกายคุณเริ่มผ่อนคลาย ระบบย่อยอาหารไม่ต้องทำงานหนัก และจิตใจพร้อมที่จะปิดเครื่อง ดื่มแค่ครึ่งแก้ว ประมาณ 100-150 มิลลิลิตร อุ่นเล็กน้อยถ้าน้ำเย็นเกินไป ดื่มช้าๆ หายใจลึกๆ และหลีกเลี่ยงการทำอะไรที่ตึงเครียด เช่น ดูโทรศัพท์หรือโต้เถียง ขั้นตอนที่ 4 สร้างสภาพแวดล้อมการนอนที่เหมาะสม สมุนไพรจะไม่ทำงานเต็มที่ถ้าคุณนอนในห้องที่สว่างจ้าหรือมีเสียงดัง ลองทำตามเคล็ดลับเล็กๆเหล่านี้ ปิดไฟหลัก ใช้แค่โคมไฟนอนที่ให้แสงสีเหลืองส้มนวลๆ ลดเสียงรบกวน ปิดทีวี ตั้งโทรศัพท์เป็นโหมดเงียบ ถ้าเป็นไปได้ แช่เท้าในน้ำอุ่น 5-10 นาทีก่อนดื่มน้ำสมุนไพร เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ความท้าทายเล็กๆลองต้มน้ำสมุนไพรตามสูตรนี้แล้วดื่มต่อเนื่อง 3 วัน จากนั้นกลับมาเล่าให้ฟังว่าการนอนของคุณดีขึ้นหรือเปล่า เขียนความรู้สึกของคุณในคอมเมนต์ และอย่าลืมแท็กเพื่อนสักคนเพื่อชวนทำความท้าทายนี้ด้วยกัน
กลับมาที่นารี หญิงสาวจากเชียงใหม่ที่เราเจอในตอนต้นวิดีโอ หลังจากคืนที่ตาค้าง เธอตัดสินใจเปลี่ยนแปลง นารีเริ่มต้นด้วยการต้มน้ำสมุนไพรอย่างถูกวิธี ตะไคร้เพื่อทำให้กระเพาะสงบใบเตยเพื่อผ่อนคลายจิตใจ และดอกชบาแดงเพื่อปรับจังหวะหัวใจ เธอดื่มน้ำสมุนไพรครึ่งแก้วหลังอาบน้ำอุ่น นั่งบนโซฟาด้วยแสงไฟสลัวๆและฝึกหายใจลึก 5 นาที เธอยังเลื่อนเวลาอาหารเย็นให้เร็วขึ้น เพื่อไม่ให้กระเพาะทำงานหนักตอนนอนแค่ 5 วัน นารีพบสิ่งมหัศจรรย์ เธอไม่ตื่นตอนตี 2อีกต่อไป ไม่รู้สึกเหนื่อยล้าเมื่อตื่นนอน การนอนของเธอลึกขึ้น ร่างกายเบาสบาย และจิตใจสดชื่นกว่าที่เคย เรื่องราวของนารีไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นผลจากการเข้าใจร่างกายของตัวเองและใช้สมุนไพรอย่างถูกวิธี คุณก็ทำได้เหมือนเธอ ทุกอย่างเริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้ำสมุนไพรที่ต้มอย่างพิถีพิถัน พิธีการผ่อนคลายก่อนนอน และสภาพแวดล้อมที่ช่วยให้คุณพักผ่อนได้จริง
ถึงตาคุณแล้ว เราอยากท้าทายให้คุณลองใช้สูตรสมุนไพรและพฤติกรรมเล็กๆ ที่เราคุยกันในวิดีโอนี้แค่ 7 วัน ต้มน้ำสมุนไพรจากตะไคร้ ใบเตย ดอกชบาแดง และสร้างพิธีการผ่อนคลายก่อนนอน จากนั้นกลับมาแชร์ความรู้สึกของคุณ คุณนอนหลับลึกขึ้นหรือเปล่า คุณรู้สึกสดชื่นตอนตื่นหรือไม่ ลงคอมเมนต์ไว้เลย เพราะเรื่องราวของคุณอาจสร้างแรงบันดาลใจให้คนนับพัน ถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคอนเทนต์ดีๆ ต่อไป แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนหรือคนในครอบครัว ใครจะรู้ บางทีพวกเขาก็กำลังมองหาวิธีปรับปรุงการนอนเหมือนกัน และอย่าลืมกดติดตามช่อง เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่เราจะแชร์ต่อไป การนอนหลับดีไม่ใช่แค่ฝัน แต่เป็นสิ่งที่คุณทำได้จริง เริ่มเลยวันนี้